สวัสดีครับ เข้าสู่ช่วงเวลาของเล่าข่าวขำกับต๊อบวุฒินันท์นาหิมครับ พาคุณผู้ชมไปดูเจ้าหมีตัวนี้ครับ อยู่ที่วัดทุ่งวิจิตรชอบกินอะไรนะ
สัตว์แปลกรายนี้นะครับอยู่ที่วัดทุ่งวิจิตรจังหวัดปราจีนบุรีครับชาวบ้านพูดต่อๆกันมาว่ามีหมีควายขนาดใหญ่เท่ากับคนรวม2ตัวเป็นพี่กับน้องกันที่พระท่านนำมาเลี้ยงไว้เพราะว่าพลัดหลงจากแม่ก็เลยสงสารแล้วนำมาเลี้ยงไว้ที่วัดแต่ที่แปลกที่สุดครับก็เป็นเจ้าหมีควายตัวพี่เพศผู้นี่แหละครับชอบดื่มกินน้ำอัดลมเป็นชีวิตจิตใจโดยคนเลี้ยงเขานำมาให้แล้วมันจะใช้ปากยกขวดขึ้นดื่มดื่มจนหมดขวดรวดเดียวชนิดไม่เว้นให้หายใจไม่ว่าจะเป็นขวดเล็กหรือว่าขวดใหญ่ก็ตาม
โอ้โห พระท่านฝากบอกมาด้วยนะครับว่าใครจะให้อาหารอะไรก็ต้องระมัดระวังตัวไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าหมีถือว่าเป็นสัตว์ป่าที่มีความดุร้ายเป็นนิสัยเฉพาะตัวอยู่แล้วนะครับ อ้าว เอาละครับ เปลี่ยนบรรยากาศมารับลมหนาวแบบนี้บ้างเลยครับ ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเคยเจอลมที่แรงขนาดนี้บ้างไหมอ่ะ
ผู้คนย่านใจกลางเมืองอุเลซุนของประเทศนอร์เวย์ครับต้องเดินทางสัญจรกันอย่างยากลำบากหลังจากพายุไอว่าพัดกระหน่ำเข้ามาแบบไม่บรรยะบรรยังเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองครับแต่ถ้าได้ดูจากภาพนี้แล้วไม่ว่าลมจะแรงแรงขนาดไหนหลายคนก็ยังคงเห็นเป็นเรื่องสนุกสนานอยู่ดี
แม่ลมแรงพัดสักขนาดเนี้ยต้องระวังหน่อยนะครับ โดยเฉพาะสาวๆ ใส่เสื้อผ้าก็ต้องให้มันมิดชิดหน่อยนะจ๊ะอะไรครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเล่าข่าวขำกับต๊อบวุฒินันท์นาหิมครับ พบกันใหม่วันจันทร์หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ